เขย่าขวดกันสั้นๆนิดเดียวผู้สมัครสวที่ผ่านเข้ารอบระดับประเทศ เมื่อเข้าสู่รอบระดับประเทศ ถึงวันที่จะเลือก ก็คือเมื่อวาน 26 มิถุนาการเลือกเขาจะมีอยู่2รอบ
ค่ะ ค่ะ
รอบเช้าว่ากันด้วย
กลุ่มตัวเอง
รอบเลือกกันเองภายในกลุ่มของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
และถ้าผ่านตรงนี้ไปก็จะเข้าสู่รอบบ่ายก็คือไป
ระบบไขว้
เลือกในรอบไขว้กลุ่ม
ใช่ค่ะไขว้กลุ่มก็เลือกกลุ่มอื่น
ปรากฏว่าคุณหทัยรัตน์ พหลทัพ
ค่ะ
บรรณาธิการ
เป็นอดีตบรรณาธิการบริหารนะคะของ The Isan Record นะคะ เป็นผู้สมัครสวกลุ่ม 18 กลุ่มสายสื่อสารมวลชนนี่แหละ
ผ่านเข้าสู่รอบประเทศ
ค่ะ
แต่ไปตกรอบเช้า
ใช่ตั้งแต่รอบแรกที่กลุ่มตัวเองแล้ว
ไม่ได้ไปต่อในรอบบ่าย
ถูกค่ะ
เราจะไปกันที่
คุณหทัยรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหทัยรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่รัฐพี่ดนัยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเราให้ฟังสักนิดสิครับฝ่าฟันถึงรอบประเทศก็สุดยอดแล้วล่ะคุณหทัยรัตน์ เราประสบการณ์ให้ฟังสิครับพอถึงรอบประเทศเจออะไรมีใครมาเสนออะไรเราให้ฟังหน่อย
ทำไมถึงตกรู้ไหมว่าจะตกเนี่ย
คือตอนแรก คาดการณ์ว่าพอเราผ่านเข้ารอบประเทศแล้วอ่ะน่าจะมีคนรู้จักพอรู้จักเราบ้างอะไรเงี้ยจากสิ่งที่สะสมมาค่ะไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะโดนบล็อกขนาดนี้นะคะ
ครับ
ก็ก่อนที่จะมีการเลือก 2-3 วันนะคะก็มีโทรศัพท์เป็นอดีตนักการเมืองค่ะ ในจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็โทรมาเจรจาบอกว่าให้ขอเข้าทีมได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เสนอค่าตัวให้ระดับ6หลักนะคะเราก็ตกใจคือนิสัยนักข่าวปกติแล้วมันก็จะ
ครับ
record เสียงไว้นะคะแต่ทีนี้เราอ่ะไม่ได้หนูไม่ได้
ครับ
record เสียงไว้ค่ะพี่ๆ
ครับ
คือเสียใจมากเลยถ้าหากว่ามี record เสียงไว้อ่ะน่าจะเป็นหลักฐานแล้วก็ส่งต่อให้กกต.ไว้ สอยเขาทีหลังได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
คือเจ็บใจมากที่ตัวเองไม่ได้ทำ
ครับครับเขามาเสนอเลข6หลักเสนอให้เข้าทีมเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือเสนอให้แค่เข้าทีมเขาเพราะว่าเขาขาดทีมสื่อมวลชนที่จะไปเป็นรอบไขว้อะค่ะเพราะว่าเขาอยู่เนี่ยอยู่ในกลุ่มเลข2หลักขึ้นไปนะคะเขามาเสนอให้เราคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าผู้สมัครคนนี้เคยเป็นอดีตสสด้วย2สมัยในจังหวัดหนองบัวลำพู
อ๋อครับ ครับ อดีตสสสองสมัย
หนองบัว
ครับในหนองบัว
ในจังหวัดหนองบัว
ลำพู
ลำพู
ลำพูใช่แล้วคราวนี้นะคะก็
ครับ
คือในจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยเขาก็กว้านซื้อนะคะเท่าที่คุยกับผู้สมัครเองเนี่ยเขาก็กว้านซื้อเป็นกลุ่มใหญ่เลยในจังหวัดหนองบัวลำพู
ครับ
ให้ คนมาอยู่ในกลุ่มเขาตั้งแต่รอบ ระดับ อำเภอระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศที่เขาช้อนซื้อหนักเลยคือโทรมาหาดิฉันแบบ ทุกๆวันนะคะวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 4-5 สายทั้งที่เราปฏิเสธไปแล้ว
ครับ
ว่าเราไม่รับเงื่อนไขนะคะแล้วก็เพราะว่าเราอย่างน้อยคือเรามีศักดิ์ศรีอะค่ะคือเป็นผู้สมัครอิสระที่เราตั้งใจจะเข้าไปทำงานจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยปฏิเสธไป
ครับครับ ครับ
แล้วในขณะเดียวกันค่ะไม่ได้เสนอให้เฉพาะตัวดิฉันคนเดียวนะคะคนผู้สมัครที่รู้จักกันก็บอกว่าได้รับข้อเสนอเดียวกันไม่แตกต่างกันเลยแต่ว่าอาจจะระดับอาจจะลดหลั่นกันไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ โอ้โหน่าสนใจจริงๆเป็นอดีตสสหนองบัวลำพู2สมัย
ใช่ค่ะหาไม่ยากค่ะ
ครั้งนี้ <laughs> บุคคลคนนี้ เขาได้เป็นสวไหมครั้งนี้
ไม่อยากจะพูดค่ะแต่ว่าคิดว่าหลายคนน่าจะเดาออก
น่าจะเดาออก
ผมว่าคนในพื้นที่เขารู้แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
คนในพื้นที่เขารู้กันหมดแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไล่กันถึงขนาดนี้เขานึกออกสังกัดพรรคการเมืองใหญ่ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสังกัดพรรคการเมืองใหญ่ค่ะ
กลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสองครับ กลุ่มหนึ่งสีน้ำเงินกลุ่มสองสีแดง
เป็นกลุ่มหนึ่งค่ะ
กลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งสีน้ำเงิน
ใช่
รู้สึกครั้งนี้
ค่ะ
สีน้ำเงินกลุ่มสีน้ำเงินนี่เข้ามาที่เยอะมากเลยใช่ไหมเนี่ยคุณหทัยรัตน์
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเท่าที่ดูจากกลุ่ม 18 นะคะ ในการเลือกรอบแรกเนี่ยกลุ่มสีน้ำเงินซึ่งเป็น เขามีการจัดการในเป็นอย่างเป็นระบบนะคะคือโพยมาเนี่ยคือตัวเลขซ้ำกันซ้ำกันซ้ำกันแล้วมีคนหนึ่งเนี่ยคะแนนโดดมากถึง42คะแนนในรอบแรกนะคะ
ครับ
มันแล้วก็มีคนในกลุ่มเขาเนี่ยคือคะแนนลดหลั่นกัน30 32อะไรประมาณนี้ค่ะคืออยู่ในระดับแรงแรกๆเลย
ครับ
อ๋อคะแนน
ครับ
คือ
ไล่ๆสูงๆมา
ครับครับ
ใช่ค่ะ
ครับหมายความว่าสิ่งที่เราได้เห็นในรอบหนึ่งรอบสองระดับประเทศชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ จัดตั้งของสีน้ำเงินกระจายอยู่ทุกกลุ่มและที่สำคัญได้คะแนนอยู่ใน
แหลงต้นๆ
อันดับต้นๆด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะถูก
เกาะกันมาเลย
แสดงว่าระบบการจัดการเขาต้องสมบูรณ์แบบมากเลยนะเนี่ย
ต้องเลยค่ะ คือได้ยินข่าวนะคะจากผู้สมัครด้วยกันเองว่ามีการจัดเข้าค่ายที่จังหวัดหนึ่งนะคะเป็นเวลา 3-4 วันคือไปรู้จักทำความรู้จักกันเลยคืออันนี้ต้องให้ข้อมูลกกต.นะคะให้กกต.ไปสืบต่อว่า กลุ่มที่ไปจัดแคมป์เนี่ยคือเขาใช้วิธีการอย่างไรแล้วใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับครับครับเอาก็ต้องตรงนะคุณหทัยรัตน์ไม่ต้องกักไม่ต้องบังแล้วล่ะมาถึงขนาดนี้
ค่ะ
<laughs> เขาเข้าค่ายที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช่ไหม
ได้ยินข่าวแบบนั้นค่ะ
อ๋อได้ยินข่าว
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม
<laughs> อันนี้ไม่ทราบค่ะบอกว่าเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลาง
จังหวัดหนึ่งในภาคกลาง
ผมจะลากมาเป็นจำเลยร่วมกับผมซะหน่อยแม่
ไม่หลงค่ะ
เอาโอเคปรากฏว่า ในสมรภูมิรบเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าสายสีน้ำเงินกระจายอยู่ทุกกลุ่มแล้วก็ได้คะแนนในอันดับต้นๆด้วยขณะเดียวกันสายสีแดงนี่สู้ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ ก็คือสายสีแดงเนี่ยอย่างที่เห็นใช่ไหมคะคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ร่วงอันนี้มันบ่งบอกชัดเจนเลยว่าต่อไปเนี่ยสภาสูงจะเป็นยังไง
มันสะท้อนเลย มันสะท้อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลยมันสะท้อนเลยว่าไอ้แรกโหวตเนี่ยหัวมัน
ใช่
มันหัวแตก
แตก หัวมันแตก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาเล่นกันถึงตายนี่เขาหักหลังเขาเล่นกันถึงตายเลยนะเนี่ยขนาดสมชายวงศ์สวัสดิ์เขายังไม่ไว้หน้าเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะคือมันส่งสัญญาณชัดเจนเลยค่ะว่าคราวนี้สายสีน้ำเงินเป็นผู้คุมสภาสูง
โอเค
ใช้คำนี้เลยนะคุมสภาสูง
พูดได้อย่างนี้เลย ใช่
ไปไปมาๆนะ
พูดได้อย่างนี้เลยค่ะ
ไปไปมาๆนะสมัยก่อนเรานินทากันว่าเป็นสภาผัวเมียใช่ไหมแต่ต่อไป
ตอนนี้
ใช่
นี้เราต้องเรียกใหม่สภาสาขาได้ไหม
สภา
สภา
<laughs>
เอาหัวเราะ
สภา
เอาหัวเราะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
เอาหัวเราะเอาหัวเราะอ่ะทีนี้
แสดงว่าเห็นภาพ
นี่ไปหัวเราะขั้วอื่นในขั้วเดียวกันเองขั้วประชาธิปไตยกลุ่ม3กลุ่ม4ก็ shake hand เป็นพันธมิตรกันเหมือนกัน แต่ว่าสู้เขาไม่ได้เลยเหรอ
คือเท่าที่ดูคนที่คือจริงๆแล้วคือดิฉันเข้ากลุ่มคือต่อการหาเสียงสวเนี่ยมันมีหลายกลุ่มมากค่ะพี่ดนัยพี่รัฐ
ครับ
มันมีคือดิฉันเข้ากลุ่มไลน์ประมาณ15กลุ่มไลน์ดัง
ค่ะ
ครับครับ
อ๋อมี 15 กลุ่มค่ะ
นั้นคนที่ไปด้วย คือคนที่ไปด้วยกันได้คือกลุ่มสวประชาชน
ครับ
แล้วกลุ่มสวประชาชนเนี่ยเรามีระบบการ คัดเลือกด้วยการ primary vote ก็คือการแสดงวิสัยทัศน์ว่าคุณถ้าหากว่าคุณได้เป็นสวเนี่ยคุณจะไปทำอะไรคือคุณมีจุดมุ่งหมายด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
คือมันอย่างน้อยจำลองประชาธิปไตยอยู่ระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
โอเค
ค่ะ
แต่ทีนี้มันไปหักหลังกันหลังจากที่มีการโหวตกันแล้วว่ามันโหวตเป็นความลับนะคะแต่
โอเค ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
มันมีการหักหลังกันหลังจากเข้าไปในคูหาแล้วมันไม่เป็นไป
อ๋อ
อ๋อ
ตามที่ตกลง
อ๋อหมายความว่า
อ๋อไม่ได้โหวตตามตกลงก็แตกนั่นแหละหัวแตก
คือคน ใช่ ฝ่ายที่อยู่ประชาธิปไตยก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะประชาธิปไตยเทียม
อืม
สรุปนะสรุปนะคุณหทัยรัตน์หัวมันแตกทั้งทางฝั่งขั้วบ้านใหญ่และขั้วประชาธิปไตยด้วยกันเองมันก็แตกเหมือนกันว่ากันแตกกันทั้งสองฝ่ายถูกมาเที่ยวนี้ที่เราได้เห็น
คือมัน ใช่ ใช่ใช่ค่ะคืออาจจะเป็นเพราะว่าพอเขาไม่ได้รับเลือกแล้วเขาอาจจะน้อยใจแล้วเขาไปเข้ากลุ่มอื่นมันเป็นไปได้สูง
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าคือ
อาจจะเปลี่ยนไปอยู่กลุ่มอื่นเพราะตัวเองเป็นแค่ voter ไง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะคือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะไอ้ระบบเนี้ยมันทำให้เพื่อนฆ่ากันเอง
เข้าใจแล้ว เพื่อนฆ่ากันเอง
มีคนพูดก่อนหน้าแล้วด้วยนะก่อนจะโหวตเนี่ย
อืม
มันเพื่อนฆ่ากันเองค่ะคือต่างคนต่างแลกคือต่างคนพอเขารอบอำเภอเนี่ยมันรู้สึกว่ามันตัวใหญ่ มันทำให้เริ่มเห็นแก่ตัวเพราะว่าอย่างที่ตอนรอบอำเภอใช่ไหมคะดิฉันก็มีเพื่อนที่สัญญากันว่าจะแลกคะแนนกันแต่ปรากฏว่าพอใกล้วันเลือกเนี่ย
อืม ครับ
คือไปให้คะแนนกลุ่มอื่นแล้วก็ขายคะแนนตัวเองไปแล้วก็มาหักหลังเรา
ค่ะ
ทั้งที่รับปากกับเราแล้วว่า
ครับ
เราจะไปด้วยกัน
ครับ
อะไรประมาณนี้ค่ะคือแบบมันเป็นระบบที่ทำลายล้างความสัมพันธ์ค่ะแต่ในขณะเดียวกัน
โอเค
อ่ะ
คนที่เขามีเงินเนี่ยเขาก็สามารถจัดตั้งกลุ่มแล้วก็คือดิฉันพูดตรงๆว่าดิฉันแพ้ประชาสัมพันธ์หมู่บ้านค่ะประชาสัมพันธ์หมู่บ้านเนี่ย
ครับ
อุ้ยคะแนนเยอะนะ คะแนนเขาเยอะนะ
ประชาสัมพันธ์หมู่บ้านคะแนน22คะแนนดิฉันได้11คะแนนในรอบเลือกกันเองค่ะ
อ๋อตกรอบด้วยกันเองเพราะว่า
เอา มีความสุขเอาละครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะคุณหทัยรัตน์
ค่ะก็ถือว่าไปสังเกตการณ์และเตรียมแฉค่ะดิฉันจะเขียนข้อมูลทั้งหมดที่ดิฉันรู้เนี่ยคือแบบแฉให้หมดเลยว่ากระบวนการมันเป็นยังไง
ขอบพระคุณมาก โอเคขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
อ่ะมาเปิดข้อมูล ขอบพระคุณนะคะคุณหทัยรัตน์ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหทัยรัตน์พหลทัพค่ะ
ฟังแล้วเหนื่อยว่ะ